สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณ KruKrit นะครับ กับการเรียนรู้แบบฝึกหัดโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ แบบฝึกหัด สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit ครูจิรวัฒน์ล่าชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างเป็นโจทย์ปัญหาและเขียนประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆครับสังเกตดูนะครับ เขาให้รูปภาพมา ซึ่งประกอบไปด้วยสัตว์จำนวนต่างๆนะครับ นั่นก็คือเต่า ปลา และกบ โจทย์ปัญหาการบวก มีปลา สิบ ตัว มีเต่า เจ็ด ตัว เด็กๆจำเรื่องโครงสร้างของโจทย์ปัญหาได้ไหมครับ มีปลา สิบ ตัวนี่คือโครงสร้างของโจทย์ปัญหาส่วนที่ หนึ่ง ถูกไหมครับ มีเต่า เจ็ด ตัวเป็นโครงสร้างของโจทย์ปัญหาส่วนที่ สอง นั่นแปลว่าเขาบอก หนึ่ง และบอก สอง มาแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ขาดหายไป นั่นก็คือโจทย์ถาม ถูกไหมครับ ซึ่งจะต้องการทราบคำตอบ ดังนั้นเด็กๆจะสร้างโจทย์ถามว่าอย่างไรนะครับ ตัวอย่างเช่น รวมมีปลาและเต่ากี่ตัว คำว่ากี่จึงเป็นคำถามที่โจทย์ต้องการทราบคำตอบ ซึ่งเด็กๆอาจจะเขียนคำถามที่แตกต่างจากนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ให้เด็กๆทำเท่านั้น แต่ถ้าเด็กๆไม่เขียนตามเด็กๆก็คิดขึ้นมาเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราต้องการหาคำตอบ คำตอบของข้อนี้จะต้องคิดประโยคสัญลักษณ์เป็นการบวกนะครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้จึงเขียนได้เป็น สิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ หรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สำหรับข้อนี้เด็กๆไม่ต้องหาคำตอบนะครับ เพราะต้องการให้เด็กๆฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และเขียนประโยคสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกัน จากภาพเดิมนะครับในโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งเด็กๆเมื่อกี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมครับคราวนี้ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบ มีปลาสิบตัวมีเต่าเจ็ดตัวดังนั้นสิ่งที่เราทราบแล้วก็คือสิ่งที่โจทย์บอกหนึ่งคือมีปลาสิบตัวถูกไหมครับ สิ่งที่โจทย์บอกสองมีเต่าเจ็ดตัวดังนั้นสิ่งที่หายไปคือสิ่งที่โจทย์ถามซึ่งต้องการคำตอบถูกไหมครับแต่โจทย์ถามในข้อนี้จะต้องเป็นการถามที่เกี่ยวกับการคิดหาคำตอบวิธี ลบถูกไหมครับ ตัวอย่างเช่น มีปลามากกว่าเต่ากี่ตัว การเปรียบเทียบระหว่างปลากับเต่าจึงเป็นการคิดหาคำตอบโดยวิธี ลบถูกไหมครับ ซึ่งเด็กๆอาจจะเขียนคำถามที่แตกต่างจากนี้ก็ได้นะครับเด็กๆลองคิดเปลี่ยนคำถามให้เป็นคำถามอย่างอื่นๆแต่ไม่ว่าเด็กๆจะเขียนคำถามอย่างไรวิธีคิดหาคำตอบจะต้องเป็นการคิดวิธี ลบเท่านั้นนะครับจึงเป็นโจทย์ปัญหาการลบดังนั้นนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหานี้ได้ว่าสิบลบเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆไม่ต้องหาคำตอบนะครับดังนั้น เราจึงฝึกสร้างโจทย์ปัญหา และเขียนประโยคสัญลักษณ์ ให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ยากไหมครับเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี่คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำด้วยตนเองนะครับ ข้อสอง สร้างเป็นโจทย์ปัญหาและเขียนประโยคสัญลักษณ์ในแบบฝึกคณิตศาสตร์หน้านี้ เป็นการ เก็บคะแนนจากเด็กๆนะครับเราเรียกว่าการเก็บคะแนนสภาพจริง ให้คะแนนเด็กๆสิบคะแนนนะครับโดยเด็กๆจะต้องดูจากภาพที่เขากำหนดมาให้ว่ามีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้นั่นก็คือช้างกี่ตัวนะครับ นกกี่ตัวนะครับและลิงกี่ตัวนะครับให้เด็กๆนำ ช้าง นก และลิง มาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมานะครับซึ่งเด็กๆอาจจะจับคู่เพียงแค่ ช้างกับนกหรือช้างกับลิงหรือลิง กับนก หรือลิงกับช้างก็ได้นะครับ โดยโจทย์ปัญหาที่เด็กๆเขียนนั้นจะมีการให้คะแนนดังต่อไปนี้ ถ้าเด็กๆเขียนโจทย์ปัญหาการบวกและมีโครงสร้างของโจทย์ปัญหาครบ ทั้งโจทย์บอกหนึ่งบอกสองและโจทย์ถาม เด็กๆก็จะได้ คะแนน สาม คะแนนตามสัดส่วนของโครงสร้างของโจทย์ปัญหา และเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวก ได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะได้ หนึ่ง คะแนน และที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เด็กๆสามารถที่จะ หาคำตอบ จาก ประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะได้อีก หนึ่ง คะแนนนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ถูกต้อง มีโครงสร้างของโจทย์ปัญหา เป็นโจทย์บอกหนึ่ง โจทย์บอกสอง และโจทย์ถามที่เป็น คำถามเกี่ยวกับปัญหาการลบ เด็กๆก็จะได้คะแนน สาม คะแนนนะครับ และเด็กๆนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ของโจทย์ปัญหาการลบได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะได้อีก หนึ่ง คะแนน รวมทั้งเด็กๆเขียนคำตอบที่ได้จากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ ได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะได้คะแนนอีก หนึ่ง คะแนน รวมทั้งสิ้น สิบ คะแนนเต็ม แบบฝึกหัดหน้านี้คุณครูจึงไม่เฉลยนะครับ ขอให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะครับ และนำไปส่งกับคุณครูประจำชั้น หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดใน แบบฝึกคณิตศาสตร์เล่มนี้ครบหมดทุกหน้าแล้วนะครับ ขอให้เด็กๆโชคดีกับการทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ